เปรตญาติพระเจ้าพิมพิสาร ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอุบัติขึ้น มีพระราชาองค์หนึ่งมีพระราชโอรสสี่พระองค์ พระราชามีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และลูกชายก็เลื่อมใสด้วย เวลาที่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระพุทธสาวกมาพักในพระราชนิเวศเขตพระราชฐาน พระราชโอรสทั้งสี่พระองค์ก็เลี้ยงดูพระด้วยความเลื่อมใส แต่งานเลี้ยงพระเป็นงานใหญ่ เพราะพระที่ติดตามพระพุทธเจ้ามีจำนวนมาก การเลี้ยงพระจึงเป็นงานหนัก ฉะนั้นพระราชโอรสทั้งสี่ จึงได้มอบงานเลี้ยงเป็นเลขานุการเป็นผู้แทนจัดงานเลี้ยง จัดเงินในพระคลังออกมาจับจ่ายใช้สอยเลี้ยงพระเลี้ยงคนของพระ ต่อมานายเสมียนเห็นว่าถ้าญาติของเราได้มาช่วยในการนี้จะดีมาก ความจริงนายเสมียนนั้นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดโกง แต่บรรดาญาติทั้งหลายในตอนต้น ก็ช่วยงานด้วยดี ด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ พอนานๆเข้าก็คิดว่าเรื่องบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าเทศไม่มีความหมาย นรกสวรรค์อยู่ที่ไหนมองไม่เห็น คนตายแล้วก็แล้วกันไป แต่เวลาที่มีชีวิตอยู่นี้ ให้มันมีความสบายก็แล้วกัน ตัวมิจฉาทิฏฐิมันเกิด ก็เริ่มจัดการตามระเบียบ เงินที่ให้มาเลี้ยงพระ ก็กันเข้ากระเป๋าเสียบ้าง ของซื้อมาสิบชิ้น ก็แจ้งว่าซื้อมาห้าชิ้น ของราคาหนึ่งบาทก็มาแจ้งว่าราคาสองบาท เวลาทำของให้พระ ของดีรสอร่อยก็กินเสียก่อนบ้าง ให้ลูกหลานกินก่อนบ้าง กีดกันเอาของพระไปไว้ในบ้านบ้าง ทำมาแบบนี้เป็นปกติ เป็นอันรู้กันว่าทุจริตคดโกงของสงฆ์ เมื่อบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ตายนายเสมียนไปเกิดเป็นเทวดา บรรดาญาติทั้งหลายเหล่านั้นไปสู่อเวจีมหานรก สิ้นระยะเวลากัปหนึ่งเมื่อพ้นจากอเวจีมหานรกแล้ว ผ่านนรกบริวารสี่ขุม และก็มายังยมโลกีนรกอีกสิบขุม นรกมีกี่ขุมลงหมด พ้นจากนรกสิบขุมแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตอีกสิบสองจำพวก เปรตสิบเอ็ดจำพวกไม่มีโอกาสจะโมทนาส่วนกุศล พอมาถึงเปรตระดับที่สิบสองคือ ปรทัตตูชีวีเปรตพวกนี้มีกรรมไม่มาก ไม่มีหนอนกิน ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีหอกเสียบแทง แต่ทว่าต้องเดินหิวหาอะไรกินไม่ได้ รออย่างเดียวคือใครเขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บ้าง ถ้าได้รับการโมทนาก็มีความสบาย ถ้าที่ไหนทำบุญแล้วไม่ได้บุญเปรตพวกนี้ก็ไม่ไปล้อมอยู่ ถ้าใครทำบุญแล้วเป็นบุญเปรตพวกนี้ก็จะไปยืนล้อมอยู่สะพรั่งรอบๆบริเวณนั้น คอยโอกาสที่ได้รับโมทนา ปรทัตตูชีวีเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั้นท่องเที่ยวมานานหลายกัป ได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าอดข้าวอดน้ำมานานเหลือเกินแล้ว เวลานี้เห็นข้าวของกองไว้ พอจะกินเข้าไปมันก็เป็นแกลบแล้วมีไฟลุก เห็นน้ำอยากน้ำ พอวิ่งเข้าไปจะกินน้ำ น้ำก็แห้งกลายเป็นแกลบและเป็นไฟลุกกินไม่ได้ เมื่อไรข้าพระพุทธเจ้าจะมีข้าวมีน้ำกินกับเขาสักที ความจริงบุญของพระพุทธเจ้าก็เหลือหลาย ถ้าจะช่วยก็เหลือที่จะช่วยได้ แต่ว่า อำนาจของกรรม บังคับเปรตพวกนี้จึงยังไม่มีโอกาสจะได้โมทนาส่วนกุศล พระองค์ก็ต้องทรงอุเบกขาและทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่า อีกเก้าสิบเอ็ดกัป จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมีพระนามว่าสมเด็จพระสมณโคดม ทรงอุบัติขึ้นในโลก และญาติของเปรตทั้งหลายเหล่านี้ที่เป็นนายเสมียน กำลังเป็นเทวดาอยู่ จะกลับลงมาเกิดเป็นพระราชามีพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร ในประเทศมคธ จะเป็นผู้อุปถัมภ์ของพระพุทธเจ้าและเป็นพระสหายกันมาก่อน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อโมทนาแล้วก็จะพ้นจากความเป็นเปรตไปเกิดเป็นเทวดา เมื่อเปรตทั้งหลายทราบจากองค์สมเด็จพระประทีปแก้วว่าอีกเก้าสิบเอ็ดกัปจะได้กินข้าวกินน้ำ มีความสุขก็ดีใจ มีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าเวลาเก้าสิบเอ็ดกัปเป็นวันพรุ่งนี้ ท่านญาติธรรมทั้งหลายการกินของสงฆ์การคดโกงเอาของสงฆ์ กรรมนั้นหนักหนาสาหัสเหลือเกิน เจริญธรรม
Aham Averomi Abhyavajomi Anigomi Sukhi Adanam Pariharami. Mama.